ลุง นี่แกเป็นผู้บริหารคนใหม่ เป็นหัวหน้าพี่เบนหรอกเหรอ
คุณลุงครับ ผมต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะไม่นำรถของผู้บริหารของคุณลุงเนี่ย
เห็นมีแต่แม่ค้าไก่ย่างเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็นี่แหละครับเจ้านายผม คุณเปิ้ล เจ้าของตึกเช่าครับ
อะไรนะครับ
ร้อนจังเลยนะแกวันเนี้ย
อืม
น้ำมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออปา ไอที่ร้านที่เราไปมา แกว่าเมนูใหม่ของวันเนี้ยรสชาติเป็นไงบ้างวะ
ฉันว่าก็ดีนะ รสชาติเข้มข้นดี แล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วย
เดี๋ยวไว้ฉันไปลองมั่ง เออ ว่าแต่ เห็นเปิ้ลบอกว่าทำธุรกิจอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ทำไมแกไม่นัดมันมาด้วยอะ
ก็ฉันน่ะ โทรไปหายายโบมา มันน่ะบอกว่ามันเจอยายเปิ้ลขายไก่ย่างแถวตลาดนู่น
จริงดิ ไม่เป็นงั้นอ่ะ เออ ก็ว่าอยู่นะว่าไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยอะ สงสัยจะ อายพวกเราสองคนนะ
ฉันก็ว่างั้นนะแก นี่ งั้นเราอะไปหามันดีไหม ฉันอยากเห็นยายเปิ้ลน่ะ มันจะทำหน้ายังไง เวลาเจอพวกเรา อีกอย่างอะตึกที่ฉันจะเช่าอะก็อยู่แถวนั้นด้วย จะได้ไปคุยเรื่องสัญญาทีเดียว
ไปดีป่ะ
ไป
ไก่ย่างจ้า ทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ มาซื้อกลับไปกินที่บ้านกันได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โหหอมจังเลยแม่ค้างั้นอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
อ่ะ อันนี้ไม้ละ10 บาท แล้วก็อันนี้ไม้ละ15จ้ะ
งั้นผมเอาวันเนี้ยสามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ได้เลยจ้า
ขายดีไหมครับวันเนี้ย
ขายดีอยู่นะ ก็มาเรื่อยๆแหละลูกค้ายิ่งช่วงเย็นเนี่ยเต็มเลย
โอ้โห เท่าไหร่ครับ
40 บาทจ้ะ
40 บาทอันนี้ครับ
ค่ะ
พอดีครับไม่ต้องทอนนะ
จ้า ขอบคุณมากจ้า
เอาเปิ้ล
อ้าว
ขายไก่อยู่นี่เองนี่พวกฉันตามหาแกทั่วนะขายไก่เป็นไงบ้าง
ขายดีอยู่แกก็ได้เรื่อยๆน่ะ ว่าแต่นี่พวกแกเป็นไงมาไงเนี่ย
ก็จะมาดูว่าแกขายไก่จริงไหมอ่ะ เห็นเพื่อนก็พูดกัน ฉันก็เลยมาดูให้เห็นกับตา
ก็จริงนะสิแก ว่าแต่แกจะกินอะไรอ่ะ
ไม่ล่ะ ฉันไม่ได้มาซื้อไก่ พอดีว่าฉันอ่ะแวะมาคุยกับเจ้าของตึกแถวนี้อ่ะ พอดีว่าฉันจะเปิดบริษัททัวร์น่ะ
ดีจังเลยนะแก แล้วนี่แกไปดูตึกดูค่าเช่าหรือยัง
คุยเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอเซ็นสัญญาน่ะ
เออแล้วตึกที่แกเช่าเนี่ยแกเช่าเดือนละแสนเลยเหรอปา
ก็ใช่นะสิแก ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องใจถึง จะให้มันนั่งขายไก่วันละ100 200แบบยายเปิ้ลเนี่ยไม่พอกินหรอก
อืมเปิ้ล ฉันว่าแกเนี่ยไปทำงานเป็นลูกจ้างปาดีกว่านะทำงานจะได้สบายใจแถมเงินเยอะกว่าด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะแก ฉันน่ะขี้เกียจลำบากแต่งตัวสวยๆ ฉันว่าฉันขายไก่ย่างแบบนี้นี่แหละ ดีแล้ว ฉันชอบ
งั้นก็ตามใจแก ไปกันเถอะเบนก็
อืมงั้นไปก่อนนะเปิ้ล
เอาแล้วนี่แกไม่เอาอะไรสักหน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะโอนจ่ายแกไม่มีสแกนเนี่ยเหรอ
เออ
อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า
ครับ
เอ๊ะนี่ใช่คุณปลาที่โทรมาคุยเรื่องเช่าที่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าปาเนี่ยอยากได้ตึกตรงซอย3นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยแพงไปหน่อยอะค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่ามันแพงไปสำหรับคุณปลาเนี่ยลองดูที่อื่นไหมครับเรามีตั้งหลายที่นะ
ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีปาอยากเช่าตรงซอย3นะคะ สะดวกดีกว่าค่ะ
ปาแต่ที่มันตั้งแสนนึงเลยนะมันไม่แพงไปหน่อยเหรอ
คุณทีคะปาขอสัก80,000ได้ไหมคะ พอดีปาเองก็เพิ่งจะเปิดธุรกิจใหม่อะค่ะ กำไรยังไม่มีเลยค่ะ
จริงๆผมก็อยากจะให้นะ แต่ว่าต้องรอคุยกับเจ้านายก่อนว่าจะให้ได้ไหม หรือไม่พรุ่งนี้คุณสองคนลองมาไหมครับเพราะว่าพรุ่งนี้เจ้านายผมจะเข้าออฟฟิศพอดี
จริงเหรอคะ งั้นพรุ่งนี้ปาเข้ามาพบเจ้านายคุณทีอีกครั้งแล้วกันนะคะ
ได้สิเจ้านายผมอาจใจดี เขามีที่ตั้งหลายที่นะ บางทีเขาจะลดให้คุณปลาก็ได้นะ
ค่ะ งั้นก็ขอบคุณนะคะ
ทันเลยเนาะ
ทันสิแก มันต้องทัน
โอเคโอเค ปา
อ้าว ยีเปิ้ลแกมาส่งไก่ย่างให้ลูกค้าที่นี่เหรอจ๊ะ
แล้วนี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
แกก็ถามอะไรแปลกๆนะฉันมาสำนักงานเช่าตึกพวกฉันก็ต้องมาเช่าตึกดิไม่ได้มาขายไก่ย่างแบบแกนะ
ใช่ พวกฉันเนี่ยคนทำธุรกิจจะให้มันนั่งขายไก่ย่างแบบแกเนี่ยก็ไม่ใช่หรอก
จ้า ฉันก็แค่ถามพวกแกดูเฉยๆเท่านั้นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไร
อ้าวคุณลูกค้ามากันพอดีเลย แล้วนี่คุยกันแล้วใช่ไหมครับ
คุยอะไรคะ คุยกับใคร
เอ้า ก็คุยกับเจ้านายผมไงครับ
เจ้านาย เจ้านายไหนอะคะ ป้ายังไม่เห็นเลยนะคะ
อืม
เห็นมีแต่แม่ค้าไก่ย่างเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็นี่แหละครับเจ้านายผมคุณเปิ้ล เจ้าของตึกเช่าครับ
อะไรนะครับ เปิ้ล เป็นเจ้าของตึกที่ให้เช่าเหรอครับ
เจ้านายเหรอ
นี่พี่ทีวันเนี้ยฉันอะนะเอาไก่มาฝากด้วยเกือบจะไม่ทันแล้วเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเกือบหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับเจ้านายกำลังอยากกินพอดีเลย นี่คุณปลาครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ส่วนลด ค่าเช่าตึกแล้วก็คุยกับเจ้านายผมได้เลยนะครับ ผมขอตัวกันนะครับ
เออ เปิ้ล ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นเจ้าของตึกที่นี่อ่ะ
นี่พวกแกถึงฉันจะไม่ได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆแบบพวกแกเนี่ยแต่ฉันน่ะก็มีธุรกิจเหมือนพวกแกนั่นแหละ แล้วธุรกิจของฉันเนี่ยนะมันก็ทำเงินให้ฉันได้ทุกวัน ถึงพวกแกจะมองว่ามันกระจอกก็ตาม
นี่เปิ้ล พวกฉันสองคนเนี่ยต้องขอโทษแกด้วยนะฉันพูดอะไรออกไปอ่ะอย่าถือสายนะ
ฉันก็ขอโทษแกด้วยนะเปิ้ล
ฉันน่ะไม่โกรธพวกแกหรอกแต่ส่วนเรื่องตึกอะที่พวกแกขอเนี่ยฉันน่ะก็ให้พวกแกตามปกตินั่นแหละแต่ว่าถ้าพวกแกเนี่ยขาดส่งเพียงแค่เดือนเดียวนะฉันน่ะจะขอยกเลิกสัญญาพวกแก
ขอบใจมากนะจ๊ะเพื่อน
นี่แล้วแกไม่รังเกียจฉันแล้วเหรอไงว่าฉันเนี่ยมีกลิ่นไก่ย่างเหม็นๆเนี่ย
อุ๊ยไม่รังเกียจหรอกแก ฉันอยากกินไก่ย่างร้านแกจะตาย
ไก่หอมเนาะอืม
ลูกจ๋าไม่สนใจแม่เลยนะเนี่ย วันๆเนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์นะเราเนี่ย
คอนเทนต์เยอะแยะเลยแม่ดูสิเผื่อเราทำตามเขาได้จะได้มีเงินนะแม่ ทำคอนเทนต์เยอะๆมีคนดูเยอะก็ได้เงินนะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
มาลูกจ๋านั่ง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 
ค่ะ
ไปไงมาไงจ้ะลูกฮะ
นั่นสิแกมาได้ไงเนี่ย
พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวนี้ผ่านหน้าบ้านแกก็เลย แวะเยี่ยมแกซะหน่อยเป็นยังไงบ้างแม่สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้ะลูก
แล้วแกมาทำอะไรแถวนี้หรอ
เดี๋ยวจ้ะลูกจ๋างั้นลูกสองคนน่ะนั่งคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวแม่น่ะจะไปหาของอร่อยอร่อยมาให้ทานจ้ะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
แป๊บนึงนะลูกนะ
เฮ้ยแก พอดีว่าฉันเปลี่ยนงานใหม่ เนี่ยอาทิตย์หน้าฉันก็เริ่มทำงานแล้วนะ แวะทำธุระแถวนี้เสร็จก็เลยแวะเยี่ยมแกซะหน่อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างพักนี้สบายดีไหม
ชีวิตฉันนั้นสุขสบายดีจ้า สบายดีสุดๆไปเลยล่ะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน แล้วก็เรื่องความรัก
มาแล้วจ้าลูก นี่ไงจ๊ะ ของว่างสำหรับเด็กๆจ้า ทานได้เลยจ้ะลูกจ๋า
น่ากินจังเลยค่ะคุณแม่
น่ากินก็ทาน
แต่เสียดาย ลุงมีธุระต่อนะคะแวะเยี่ยมได้แป๊บเดียวเอง งั้นเดี๋ยวลุงขอตัวก่อนนะคะไปธุระต่อดีกว่าเดี๋ยววันหน้าจะมาเยี่ยมใหม่
จ้าลูกตามสบายเลยนะจ้าลูกนะ
ค่ะก็ดีนะมีแต่คนสบายดีนี่ก็สบายดี <laughs> แต่ว่า <coughs> เสียงอาจจะขัดนิดนึงเนาะ
จ้าลูก
ไปแล้วนะคะคุณแม่ไปแล้วนะแก
จ้า
จ้า
ว่างๆจะมาใหม่
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูกไปดีมาดีจ้ะ
บาย
บาย
ใหญ่ลุงเนี่ยเนาะ
มีคนโทรเข้ามา
เอา นี่ กินไม่ได้ลูก ของแค่เขา
ฉันรับโทรศัพท์ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ นี่คุณลุงเป็นผู้บริหารคนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วคุณ
ผมเบนครับ เป็นผู้จัดการของที่นี่
อ๋อคุณเบนพอดีว่าคุณไม้เคยแจ้งไว้คร่าวๆแล้วล่ะค่ะ
พอดีคุณไม้เนี่ยให้ผมมาส่งมอบกุญแจรถประจำตำแหน่งให้ผู้บริหารคนใหม่นะครับ นี่ครับคุณลุงกุญแจรถครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวลุงไม่ขอรับดีกว่านะคะลุงขอเป็นจักรยานดีกว่าค่ะเพราะว่าเช้าๆเนี่ยรถติดมากๆเลย อุ๊ย นั่นนะคะจักรยานคันนั้นน่ะเป็นของบริษัทหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ว่าแต่มันจะดีเหรอครับคุณลุง ผมเกรงว่า ท่านประธานเนี่ยจะดูเอาได้นะครับ
เฮ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวลุงอ่ะจะคุยกับคุณไม้เองนะคะไม่ต้องห่วงเลย ลุงขอเป็นจักรยานดีกว่า ถ้าลุงต้องการรถเมื่อไหร่เดี๋ยวลุงจะแจ้งคุณเบนไปอีกทีแล้วกันนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วย งั้นเดี๋ยวลุงขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เชิญทางนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลพี่เบน
ไงจ๊ะที่รักนี่พักเที่ยงยังไง พอดีพี่จะรับพาไปกินข้าวซะหน่อยอ่ะ
อีก10 นาทีถึงจะพักน่ะ พี่เบนออกมารับได้เลยนะ เวลาเดินทางน่าจะพอดีกันน่ะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปรับนะ
ฮัลโหลว่าไงแก
เที่ยงนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมแก ฉันจะแนะนำให้รู้จักกับแฟนฉันด้วย เขารวยมากเลยนะ
อืม ได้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  ไปร้านไหนดีล่ะ
ร้านอาหารมายาแถวแถวที่ทำงานแฟนฉันอะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ จ้าจ้าโอเคนะ อืมได้แฟนรวยซะด้วย
เดี๋ยวรอเพื่อนดูกันนะ
โอเค
ว้ายตายแล้วแกปั่นจักรยานมาหรอกเหรอ นี่แกเป็นแค่พนักงานบริษัทเล็กๆน่ะไม่จะต้องแต่งตัวดีๆแบบนี้ก็ได้
มิว หยุดได้แล้ว
นี่ลุงเพื่อนมิวเอง เป็นแค่พนักงานบริษัทตำแหน่งเล็กๆอ่ะบริษัทใกล้ๆแค่นี้เองพี่ แล้วนี่ก็พี่เบนแฟนฉันเองอ่ะเขาเป็นผู้จัดการบริษัท รวยมากเลยนะ แล้วเนี่ยก็รถเขาเองอ่ะเขาขับมารับฉันบ่อย
คุณเบน ฉันให้โอกาสคุณอธิบายให้เพื่อนฉันเข้าใจหน่อยนะ ก่อนที่เพื่อนฉันจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้
ๆรู้จักกันด้วยเหรอคะเนี่ย
อ่ะ
ท่านประธานเรียกผมมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
คืองี้นะคุณเบน ผมเนี่ยมีเรื่องจะแจ้งคุณทราบอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีผู้บริหารหญิงคนใหม่ เขาจะมาช่วยดูแลงานต่างๆในบริษัทของผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผม อยากให้คุณเนี่ยต้อนรับเขาอย่างสมเกียรติหน่อย แล้วนี่ก็เป็นกุญแจรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารคนใหม่นะ ยังไงผมฝากคุณเบนเนี่ย ช่วยดูแลเรื่องนี้หน่อยนะ
ได้ครับคุณไม้เดี๋ยวผมจะจัดการตามที่คุณไม้สั่งเลยครับ
อืมขอบใจมากทำงานต่อเถอะไป
ครับ
ลุงนี่แกเป็นผู้บริหารคนใหม่เป็นหัวหน้าพี่เบนหรอกเหรอ
คุณลุงครับ ผมต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะไม่นำรถของผู้บริหารของคุณลุงเนี่ย มาขับอีกแล้วครับ
นี่พี่เบนพี่ทำให้ฉันเสียหน้าอยู่นะ ลุงฉันต้องขอโทษแกด้วยนะที่ฉันเข้าใจแกผิดๆอ่ะ
เออเอาเถอะช่างมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เนี่ยตอนนี้ฉันหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่าปะ มาตามมา ตามมานะ
นี่วันนี้ฉันจะสั่งอาหารเยอะๆแล้วก็สั่งแพงๆด้วยพี่ต้องเป็นคนจ่ายให้ฉันด้วยนะ
จ้ะ ที่รัก